หลายคนไม่เคยเห็น เปิดโฉมคุณพ่อต้นแบบความหล่อ มิกค์ ทองระย้า เป็นอีกหนึ่งพระเอกชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างมิกค์ ทองระย้า โดยเราจะเห็นว่าหนุ่มมิกค์นั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นหล่อเหลามากฝีมือ จนมีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องต้นแบบความหล่อของหนุ่มมิกค์ คือคุณพ่อ ที่วันพ่อที่ผ่านมา หนุ่มมิกค์ได้โพสต์ภาพคุณพ่อลงในอินสตาแกรม @มิกค์ทองระย้า พร้อมแคปชั่นระบุว่า สุขสันต์วันพ่อครับ ซึ่งเป็นภาพคุณพ่อในอดีต แม้จะเป็นภาพเก่าสีเก่าๆ ในยุคนั้น แต่ก็เห็นชัดเป๊ะว่าคุณพ่อของหนุ่มมิกค์นั้น หน้าตาดีไม่แพ้ใครเลยค่ะ และหลายคนก็มองตรงกันว่าหล่อเหมือนคุณพ่อจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ